พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ ในหนังสือทาน ในหมวดที่แปดสิบในเรื่องเจริญเมตตาจิต มีผลมากกว่าให้ทาน ภิกขุทั้งหลาย ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเช้า ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเที่ยง ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเย็น ผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิต ในเวลาเช้าโดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิต ในเวลาเที่ยง โดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใด พึงเจริญเมตตาจิต ในเวลาเย็น โดยที่สุด แม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค การเจริญเมตตาจิตนี้ มีผลมากกว่าทานที่บุคคลให้แล้วสามครั้งในวันหนึ่งนั้น เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจะเจริญเมตตาเจโตวิมุตติ กระทำให้มาก กระทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ กระทำให้มั่นคง ประพฤติสะสมเนืองเนือง ปรารภสม่ำเสมอด้วยดี ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล ดังนี้